นะครับ ก็คือการแสดงทรัพย์สินนะครับ ที่คุณเนี่ยถอดถอนออกมานะครับ แสดงไปยังทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ให้เขาทำการตรวจสอบนะครับ ว่ามีรหัสการเงินที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินในส่วนของบัญชีนั้นหรือเปล่า เข้าใจไหมคุณเข้าใจไหมครับ
แล้วใครใครเป็นคนตรวจสอบครับอันนี้
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยครับร่วมกับปปงและปปสครับเขาจะเป็นผู้ตรวจสอบนะครับได้เอาเอาเอามาตรวจสอบตรงนี้ว่ารหัสการเงินที่มีการฟอกอยู่เนี่ยครับมันตรงกันไหมถ้ามันไม่ตรงกันนะครับเขาก็จะ
ครับ
reset กลับคืนมายังบัญชีเดิมของคุณนะครับแล้วก็ทำการออกหนังสือรับรองให้กับคุณด้วยว่าคุณเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในกับคดีส่วนตรงนี้นะครับและก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบในส่วนคดีต่างๆด้วยเข้าใจไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
เข้าใจแล้วยังครับเข้าใจไหมเพราะเขามองเจตนารมณ์ว่าคุณเนี่ยนะครับมีคุณบริสุทธิ์นะครับผมเนี่ยบริสุทธิ์นะผมยินดีแสดงทรัพย์สินขึ้นไปให้คุณตรวจสอบผมไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับคดีนี้เลยตรงนี้คุณเข้าใจไหม
ครับ ครับ
เข้าใจนะครับถ้าคุณเข้าใจดีนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับนะ ทำยังไงนะครับในการแสดงทรัพย์สินนะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาก็จะอาศัยเมนูของตู้เงินฝากอัตโนมัตินะครับของธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะครับซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเขาจะปรับเปลี่ยนเมนูโปรแกรมในตู้ฝากเงินเนี่ยนะครับให้เป็นเมนูการแสดงทรัพย์สินของคุณเนี่ยเราจะมีการขั้นตอนต่างๆนะครับโดยจะมีหัวหน้าผมนะครับเป็นผู้แนะนำขั้นตอนต่างๆนะนะครับเข้าใจหรือยังครับ
เอ่อ อันนี้ เดี๋ยวขอชื่อชื่อยศตำแหน่งอะไรทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนได้กันครับ
อ่านะครับ
เดี๋ยวผมจะเช็คไปสภ.
ผมพันตำรวจตรี
ขอนแก่นครับ
ผมพันตำรวจตรีสุรศักดิ์ฉัตรชัยเดชนะครับ
พันอะไรนะครับ
เบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับพันอะไรครับ
พันตำรวจตรีสุรศักดิ์
พันพันอะไรนะครับพี่
พันตำรวจตรี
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 ครับ
สุรศักดิ์
สุรศักดิ์
ฉัตรชัยเดช
ศักดิ์ชัยเดช
ครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์สำนักงานนะศูนย์สี่สาม
ครับ ศูนย์สี่สาม
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
หกหกหก
หกหกหก
ประธานโทษถามนิดนึงเมื่อกี้ร้อยเวรเขาไม่ได้คุณตรวจสอบนะครับว่ามาจากหน่วยงานไหน
อ่า พอดีเมื่อกี้ผมขับรถอยู่ครับ ไม่ไม่สะดวกจด เดี๋ยวผมต้องต้องตรวจสอบทั้งหมดนะครับ
อืมเขาไม่เขาไม่ได้ให้คุณตรวจสอบเหรอถามถามนิดนึงเขาไม่ได้ให้คุณตรวจสอบหรอครับว่ามาจากหน่วยงานไหน
เอ่อเขาบอกว่าให้ตรวจสอบแต่ว่าผมไม่สะดวกจดนะครับพอดีเมื่อกี้ขับรถอยู่ ผมก็ต้องเอาชื่อเอาเบอร์โทรเดี๋ยวไปตรวจสอบอีกทีก่อนดีกว่าครับเพื่อความชัวร์
อืม
ผมก็กลัวมิจฉาชีพเหมือนกัน
เพื่อความชัวร์
ครับ
เข้าใจว่ากลัวมิจฉาชีพ
ครับผม
งั้นตรวจสอบเลยนะครับโดยการโทรไปเช็คที่หนึ่งหนึ่งสามสามนะครับคุณจะได้คำตอบ
หนึ่งหนึ่งสามสาม
หนึ่งหนึ่งสั่ง ใช่หนึ่งหนึ่งสามสามเป็นเบอร์ขององค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งทางหน่วยงานราชการทั่วประเทศเนี่ยเขาได้ลงทะเบียนไว้ที่หน่วยงานนี้แล้วนะครับ รวมถึงบริษัทคุณด้วยเช่นเดียวกัน ไม่เชื่อคุณลองใช้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับสอบถามที่เบอร์หนึ่งหนึ่งสามสามสิครับ
เดี๋ยวผม ติดต่อไปทางสภดีกว่าครับสภเลยครับ
สภ.ภูธรภาคสี่ครับขอนแก่นครับ
ภาคสี่ขอนแก่น อันอันนี้คือคือสภหรือว่า ภูธร
ภูธรนะครับภาคสี่ใช่
ภูธรภาค
ครับคุณจะเอายังไงผมถามจริงๆตอนนี้คุณจะทำยังไงผมให้คุณตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์แล้วคุณจะโทรมาเช็คที่เรา คุณดูถูกผมเหรอครับ
ไม่ไม่ได้ดูถูกครับผมจะต้องตรวจตรวจสอบก่อนดีครับว่า ใช่หรือเปล่าครับ
คุณมีโทรศัพท์อีกเครื่องไหมตอนนี้คุณมีโทรศัพท์ไหม
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีได้ยังไงไม่มีอะครับคุณอยู่กับใครตอนนี้คุณอยู่กับใคร
ผมอยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว คุณโทรไปที่หนึ่งหนึ่งสามสามทำตามขั้นตอนนะครับที่ทางเราได้แจ้งเอาไว้
เอ่อถ้าถ้าหนึ่งสามสามไม่ไม่ได้หรอกครับต้องโทรเข้าสภครับ จะได้ตรวจสอบได้ครับ
ถ้าหนึ่งหนึ่งสามสาม ถ้าหนึ่งหนึ่งสามสามนะอ่าถ้าคุณโทรเข้ามาที่สภเรานะครับแล้วถ้าไม่มีผู้รับสายนะครับ คุณจะทำยังไงเอางี้ไหมถ้าคุณเรื่องเยอะอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ทำการช่วยเหลือคุณละส่งเอกสารให้อัยการเนี่ยเขาได้ทำการส่งฟ้องคุณไปเลยดีกว่าเอาไหมครับดีไหม
คือคือคุณพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับคุณผมก็ต้องตรวจสอบครับ ถ้าไม่ตรวจสอบแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าจริงหรือเปล่า
ผมก็เข้าใจแต่ผม แต่ผมแนะนำคุณไปแล้วขั้นตอนการตรวจสอบคุณก็ไม่ทำตามคุณจะโทรมาที่สภอย่างเดียวคุณดูถูกผมหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้เป็นการดูถูกครับผมต้องตรวจสอบครับตรวจเช็คว่าคุณเป็นตำรวจจริง